โอเค สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้ จะพามาชมวัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าคือวัดสีม่วงนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น วัดที่เจ้าวาดนะครับสร้างด้วย ตัวของท่านเองนะครับผม ถือว่าเป็นวัดสีม่วงสวยอลังการด้วยฝีมือของพระธรรมจริงๆนะครับของแท้นะครับ เพราะเห็นที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือเป็นฝีมือของเจ้าวาดนะครับ วัดสีม่วงแห่งนี้ถือว่าสร้างความประทับใจอย่างมากนะครับในวงการนักท่องเที่ยวนะครับสายบุญ คนที่ชื่นชอบในการเข้าวัดไหว้พระทำบุญต่างก็พากันถูกใจโบสถ์วัดกลางของวัฒนารามแห่งนี้นะครับ นอกจากจะสีสันสดใส จนเรียกว่าเป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่าติดปากกันว่าวัดสีม่วงนั่นเองนะครับผม ความอลังการของวัดกลางของวัฒนารามนะครับยังแสดงให้เห็นถึงว่า ผลลัพธ์แห่งความเพียรพยายามของพระประหลัดเอกลักษณ์นะครับอาภัสโรนะครับเจ้าวาด ที่มุ่งมานะสร้างโบสถ์ด้วยตนเองนะครับมากกว่าสิบปีนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจนถึงเป็นสถานที่สวยงามดังเห็นจริงทุกวันนี้นะครับผม ถือว่าวัดกลางคลองวัฒนารามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจากประวัติความเป็นมาดั้งเดิมนะครับ ของประวัติวัดระบุว่าเป็นวัดกลางวัฒนารามตั้งอยู่ที่ หกสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถือว่าเป็นสังกัดมหานิกายมีที่ดิน อยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่นะครับ สี่สิบสี่ ตารางวานะครับ ถือว่าบริเวณรอบๆเนี่ยติดกับคลองชลประทานนะครับ ถือว่าเป็นวัดค่อนข้างเก่าแก่พอสมควรนะครับ นะครับวัดกลางวัฒนารามนะครับเป็น สิ่งที่ประดิษฐานของหลวงพ่อนาค พระปรางนาคปรกที่มีเจดีย์ย่อมุมไม้ ยี่สิบ ตามศิลปะรัตนโกสินทร์นะครับ มีลานปูปั้นลายพันกระหนก คล้ายสร้างสังวานที่องค์เจดีย์ยอดเจดีย์นะครับ นะครับ นี่ก็คือ สถานที่แห่งนี้นะครับผม นี่ บริเวณรอบๆของวัดนะครับ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสา ของวัดที่ประณีต โดยความมุ่งมั่นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนั่นเองนะครับโดยมองโดยภาพรวมก็คือล้วนแต่เป็นวัดสีม่วงนั่นเองนะครับ เสาทุกเสาจะประดับด้วยดอกไม้ที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดท่านได้ พร้อมกับทีมงานและก็ศิษยานุศิษย์ ได้พร้อมใจกันนะช่วยกันมา สร้าง บูรณะโบสถ์วัดสีม่วงนั่นเองนะครับผมแต่ว่านี่ ทีนี้แอดมินเองก็จะพาเดินรอบๆบริเวณองค์พระประธานนะครับ เดินรอบด้วยกันสามรอบด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล กับตนเองนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือเดินรอบๆแล้วครับผม นี่ก็จะเห็นรอบๆเนี้ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับก็ตรงนี้จะเป็นการเท เลซินก็พื้นค่อนข้างที่จะลื่นหน่อยๆนะครับก็ระมัดระวังถ้าใครที่ยังไม่เคยมาก็เชิญชวนนะครับ นะเชิญชวนวัดกลางคลองวัฒนารามอำเภอเสนาอยุธยานะครับผมถือว่าเป็นวัดโบสถ์อีกวัดหนึ่งที่น่า มากราบไหว้ขอพร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสวยสดงดงาม หวังว่า ท่านพุทธศาสนิกชนหรือ ผู้ที่สนใจที่อยากจะไปทำบุญตามวัดต่างๆนักท่องเที่ยว ก็เชิญชวนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นนะครับพื้นที่เราเดินอยู่เนี่ยคือจะเป็นพื้นที่เทเลซินเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้จะเต็มไปด้วย นี่ก็เป็นกำแพงนะครับเป็นกำแพง กำแพงของวัดนั่นเองนะครับ เป็นกำแพงของวัดแล้วก็บริเวณ ซึ่งวันนี้วันที่แอดมินเองมาเนี่ยก็คือเป็นวันที่ วันหยุดนะครับ พุทธศาสนิกชนคนที่มาทำบุญสนใจใฝ่ธรรม ก็จะมาเยอะ มากๆนะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงนะครับช่วงบางจังหวะก็มีคนมากคนน้อยนี่ครับ ยอมรับว่า ผ่านมาหลายวัดหลายที่ก็ มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละวัดแต่ก็วัดนี้ก็ถือว่าสร้างความจุดเด่นสร้างความเป็นไฮไลท์ให้กับวัดได้เลยนะครับ ต้องยอมรับในฝีมือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในการสร้างประณีต ความเป็นมืออาชีพเลยก็ว่าได้นะครับผม ทำให้โบสถ์ดูนี้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ดูมีความขลังไปในตัว เห็นไหมว่า คนที่มาทำบุญมากราบไหว้ จะเห็นกันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ใครที่ไม่เคยมาก็เชิญชวนนะครับผมก็มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มีทั้งเด็กน้อยวัยรุ่นหนุ่มสาว ก็พากันมา ทำบุญนะครับไหว้พระดูความสดใสอลังการงานสร้างจริงๆยอมรับว่าอลังการงานสร้างนะครับ กับการ สร้างโบสถ์แห่งนี้นะโบสถ์ สีม่วงนะครับเต็มไปด้วยความสีม่วงอันนี้ภายในโบสถ์นะครับเป็นภายในโบสถ์ ให้เรา ดูเห็นเป็นประจักษ์ตา กับการ สร้างความ สวยสดงดงามนะกับการที่มาได้ทำบุญแห่งนี้มาถือว่าแอดมินเองบอกเลยว่ามาแล้ว ไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะครับไม่เสียเที่ยวแน่นอนรับรองว่าท่านจะรู้สึกว่า มาแล้วรู้สึก อิ่มเอิบอิ่มบุญกับการได้มากราบไหว้ขอพรที่นี่ณวัดกลางคลองวัฒนาราม
ให้เขาพันหนึ่งร้อยเราจะยก